ค่ะมื้อนี้สาวไก่ก็พามาเลาะเขาป่าคือเก่าค่ะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะพี่น้องบ่ได้ขายของค่ะ มาเลาะเบิ่งว่าสิหมานคือเก่าบ่ค่ะพี่น้องตามสาวไก่มาเด้อค่ะมาค่ะ เขาป่านำกันค่ะมาจ้า พี่น้องเห็ดผึ้งค่ะ ดอกแรกแหกหมานค่ะ ดอกแรกของสาวไก่นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ ดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้องนี่จ้ะอุ้ยดอกใหญ่ๆเลยค่ะ เลยค่ะ เห็ดผึ้งจ้ะนี่ค่ะ เห็ดผึ้งผึ้งหวานจ้ะต่ออีกจ้าดอกหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่อนๆเลยค่ะนี่จ้ะเก็บต่อเลยจ้ะนี่ค่ะ ดอกงามๆเลยกันแรกค่ะเห็ดผึ้งหวานค่ะนี่ค่ะเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งดอกบางใหญ่นอนอาดลาดอยู่ค่ะพี่น้องนี่รีบนี่เห็นบ่ นอนอาดลาดอยู่ ยังสวยอยู่ค่ะนี่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะนี่จ้ะ ค่ะเห็ดอีหยังเนาะ เห็ดข้าวแป้งค่ะพี่น้องเห็ดข้าวแป้งค่ะเก็บต่อเห็ดผึ้งหวานค่ะนี่จ้ะเห็ดผึ้งหวานจ้ะ ต่อค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งหวานนี่จ้ะดอกอ่อนๆเลยจ้ะ มามานี่นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ดอกบางใหญ่เลยนี่เห็ดขี้เถ้าจ้าดอกใหญ่ๆจ้านี่นี่นี่อีกดอกหนึงค่ะอีบนี่ค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็แกงแซ่บเด้อค่ะนี่ผู้ใดบ่เคยกินมันก็แกงแซ่บอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึงจ้ะ ข้าวไข่ค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดข้าวไข่กันจ้านี่เห็ดข้าวไข่เห็ดขี้เถ้าใหญ่ค่ะพี่น้องนี่จ้ะ เห็ดขี้เถ้าใหญ่เลย ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่จ้ะเห็ดหำหมอมค่ะนิ่มๆเนาะอันนี้อันกินได้เด้อค่ะ กดไปมันสินิ่มๆเนาะถ้าอันกินบ่ได้มันสิกดไปแล้วมันสิแข็งค่ะ อันนี้กินได้เด้อจ้ะค่ะเห็ดข้าวแป้งค่ะเห็ดข้าวแป้งกำลังบานเลยค่ะ นี่จ้ะเห็ดข้าวแป้งดอกใหญ่ๆเลยค่ะนี่จ้ะเห็ดข้าวแป้งดอกใหญ่อีกแล้วจ้ะนี่ค่ะ แล้วเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งนี่ค่ะนี่ มาอีกค่ะมามามา นี่พ่ออีกผึ้งอีกแล้วมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ นี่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  ดอกกำลังงามๆเลยค่ะ โอ้ยขาโลยหมดจ้ะนี่นี่เห็ดผึ้ง เห็ดข้าวแป้งจ้าเห็ดข้าวแป้งมื้อนี้มาแต่เห็ดข้าวแป้งค่ะนี่ค่ะเห็ดข้าวแป้ง เห็ดรวงผึ้งค่ะอันนี้ นี่จ้ะกินได้อยู่เด้อค่ะ เห็ดข้าวแป้งค่ะอันนี้เห็ดข้าวแป้งอีกแล้วค่ะเห็ดข้าวแป้งน้อย กินได้จ้า นะคะเห็ดปวกค่ะ นี่จ้ะเห็ดปวก นี่ค่ะ ตัดไปเลย ลุยต่อค่ะลุยต่อนี่ได้แค่นี้แล้วจ้าลุยลุยต่อค่ะวันนี้ก็ได้พ่อได้แกงค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ได้แค่นี้ได้เห็ดผึ้งค่ะพอได้แกงจากหม้อนึงค่ะมื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้เลยค่ะฝากติดตามกันได้เด้อค่ะ